สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้คุณครูมีข่าวสารมาแจ้ง เกี่ยวกับการมาโรงเรียนในช่วงเปิดเทอมค่ะ ในช่วงเช้าทางโรงเรียนจะมีจุดคัดกรอง ให้นักเรียนสวมใส่หน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และล้างเท้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองจะต้องตรวจ เอ ที เค ส่งผลก่อนเข้าเรียนทุกวันจันทร์ ไปยังกลุ่มห้องเรียนของตนเองค่ะ กรณีที่นักเรียนมีอาการเจ็บป่วย ตัวร้อน มีไข้สูง ให้หยุดพักและรักษาตัวจนกว่าจะหาย และให้ผู้ปกครองนะคะ แจ้งไปยังคุณครูประจำชั้นให้รับทราบค่ะ ข้อปฏิบัติในการมาโรงเรียน ผู้ปกครองจะต้องมาส่งนักเรียนเพื่อเข้าสู่ห้องเรียนในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ของใช้ส่วนตัวที่ผู้ปกครองจะต้องจัดเตรียมมาในโรงเรียนนะคะ กระติกน้ำ นม หน้ากากอนามัย รองเท้าแตะ การจัดการเรียนการสอน โครงการ ไอ อี พี มีชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษกับครูชาวต่างชาติทุกวัน หลักสูตรปกติมีชั่วโมงเรียนภาษาอังกฤษ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ส่วนระดับชั้นอนุบาลสอง มีเรียนวิชาภาษาจีน คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด Social Emotional Skill ค่ะ ผู้ปกครองสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์กลุ่มของห้องเรียนเพื่อรับทราบและติดต่อข่าวสารจากครูประจำชั้นค่ะ